ครูครับเวลาทำเสียงหลบแล้วเสียงหายจะทำยังไงดีครับ ปัญหานี้เกิดจากความแข็งแรงของข้างใน ก็คือร่างกายข้างในของคุณยังอ่อนแอเกินไปที่จะทำเสียงหลบแล้วมีกำลัง แล้วทำให้เสียงหลบนั้นยังน่าฟัง คือเวลามันหายเนี่ยแสดงว่า ระบบข้างในของคุณกระบังลมของคุณน่ะยังไม่แข็งแรงพอที่จะสามารถบีบให้ลมมันมีกำลังมีพลังเพื่อผลักมาเจอกับสายเสียง แล้วเปล่งออกไปเป็นโน้ตตัวที่มันสูงขึ้นได้นะคะ ดังนั้นคุณก็จะต้องไปฝึกหายใจ หายใจให้เยอะๆนะคะ หายใจให้เก่งๆเลยทำมันทุกวันเลย อย่างเช่นตื่นเช้ามา 15 ครั้ง ตอนเย็น 15 ครั้ง วันละ 30 ครั้ง ซึ่งคลิปการหายใจของครูมีอยู่ที่บ้านสีแดงนะคะ เข้าไปดูได้มี 2 ท่า ท่าที่1อ่ะเป็นท่าง่าย ท่าเบสิก แต่ท่าที่2เนี่ยมันจะยากหน่อย มันจะเหนื่อย แต่คุณจะแข็งแรง แล้วหลังจากที่คุณมีลมหายใจที่แข็งแรง ก็คือสร้างกล้ามเนื้อจากข้างใน ให้ปอดกับกระบังลมของเรานะคะ มันมีความยืดหยุ่นและเชื่อมโยงกันได้ดี ปอดก็คือเก็บลมได้เยอะ ส่วนกระบังลมก็คือสามารถมีกำลังในการที่จะบีบลมออกจากปอด เพื่อเป็นพลังผลักขึ้นมาโดนสายเสียงให้เราได้แบบเสถียรนะคะ ดังนั้นนอกจากหายใจแล้วคุณยังจะต้องไปฝึกไล่สเกลโน้ต ไล่สเกลโน้ตผ่านการหายใจที่ถูกก่อนนะ ก่อนที่จะไปในโน้ตตัวต่อๆไปเนี่ย ให้หายใจให้อิ่มก่อน แล้วฝึกไล่ ตัวที่มันสูงขึ้น สูงขึ้น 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 เรื่อยๆตาม range เสียงของคุณ บางคนเนี่ยมี range เสียงที่กว้างมากตั้งแต่ จากโน้ตตัวต่ำไปโน้ตตัวสูง แต่บางคนเขาก็อาจจะมีโน้ตตัวต่ำมากกว่าตัวสูงก็ได้ คือเขาสามารถลงเสียงต่ำได้ลึกๆ แต่เสียงสูงเนี่ยเขาขึ้นได้ไม่เยอะนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องดูในเรื่องของ range เสียงด้วยว่าโน้ตตัวที่เราร้องไหวที่สุดมันอยู่ตัวไหน บางทีคุณก็อาจจะเลือกหยิบเพลงที่มันสูงเกินกับ range เสียงคุณมาร้อง มันจึงทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นก็คือมันปีนไปไม่ไหวแล้ว มันที่สุดแล้ว มันเจอเพดานแล้วมันชนแล้ว มันชนเพดานข้างบนแล้วมันไปต่อไม่ได้แล้ว ไอ้อย่างนั้นเนี่ยคุณก็ต้องลดคีย์ของเพลงลงมา เพื่อให้มันตรงกับ range เสียงที่คุณเป็นอยู่นะคะ ดังนั้นมันจึงมีหลายๆปัจจัย มันอาจจะไม่ได้เป็นเพราะว่าแค่ลมหายใจหรือความแข็งแรงของข้างในร่างกาย มันยังแข็งแรงไม่พอ มันก็อาจจะเป็นด้วยที่ว่า range เสียงของคุณมันไม่กว้างพอถึงโน้ตตัวสูงตัวนั้นนั่นเอง ยังไงได้ความรู้อันนี้แล้วลองไปฝึกทำนะคะ